กราบสวัสดีครับผู้ชมนะครับวันนี้เรามาอยู่อ่า เกมเกมหนึ่งนะ <laughs> คือก็ไม่รู้จักเหมือนกันเลยนะเออโหลดมาใน Steam เห็นมัน free ไงเออ นะจริงๆภาพมันเล็กมากเดี๋ยวผมต้องปรับภาพให้มันใหญ่นะ เกมนี้จะเป็นเกมที่เราต้องทำข่าวนะผมจำได้อยู่นิดหน่อยนะ ถ้า เราถ่ายอะไรที่แบบเช่นนี้ ก็ปกติ นะเป็นคนปกติก็แค่คนปกตินะแต่ถ้าผมถ่ายอย่างเช่นแบบ ไอ้ที่นี่แปลกพวก นี่ไงล่ะ โห next case หมวกนี่เจ๋งนะ โอเคแล้วอันนี้ เอาผมไม่เคยเล่นนะบอกตรงๆผมไม่เคยเล่นมาก่อน อือฮึ Let's go get a room เป็นใหญ่เลยสัตว์ อ่าอุ้ยเชี่ยมึงตัดใจสัตว์ ไอ้สัตว์กูตกใจหมดไอ้เหี้ยเอ้ย ก็แค่มิสก็แค่คนปกติ Just สี่เหลี่ยมเกียร์วงกลมเหรอ เดี๋ยวจะทำทุย เดี๋ยวผมจะตามไอ้นี่ไปเรื่อยๆนะดูซิว่าจะทำหน้าตาไง นี่ไงตรงจังหวะพอดีเลยนะ หืม เซ็งละ ปกติ อยู่ กัตตะ โอ้โหเหี้ยไม่ทันเลยสัตว์ตัวหนังสือแม่งก็เล็กจังเลย สี่เหลี่ยม อะไรวะ One are this อะไรโอ้ไม่งานไม่ทันนี้ ไอ้เหี้ยมันก็เหมือนเดิมเลยสัตว์ มึงไม่สนใจกันเลยหรือไงเนี่ย นี่กูถ่ายสามรูปเต็มแล้วนะคือมึงไม่คิดจะจะไอ้นั่นเลยเหรอวะ ไอสัตว์ตรงจังหวะวันดีอีกแล้ว วงกลมเกียรติสี่เหลี่ยม อ่า ไอ้เครียดโอ้โหถ่ายไม่ทัน เดี๋ยวต้องลดกล้องลงมาหน่อย ไอ้เชี่ยมึงห้าตรงไหนกันบ้างเนี่ย เอ้ย กูหนวกหู โห just miss this it มันก็แค่คนธรรมดา ไอสัตว์กูหนวกหูไอ้เหี้ยเอ้ย It just must miss it โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยกูหนวกหู เล่นให้มันจบเร็วๆดีไหมเนี่ย อ่าฮะ ไอสัตว์ เอลมอเอลมอทุกคน เก็บทุกคนเหรอ เนี่ย and we we will store อะไรสักอย่าง เอเวอรี่ อะไรสักวะ เอ้ย กูตกภาษาอังกฤษแล้วนะเนี่ย เอ๊ะ อะไรวะ เริ่มมาทำไมไง ฮาร์ดคูล หมวกไม่เท่ต่อไป Have you อุ้ยเหี้ย อุ้ยเหี้ย อู้ไอสัตว์มีเซ็นเซอร์ด้วยเย็ดแม่ เบียร์เควสเบียร์ เบียร์เกมเลลี่ ไอ้เหี้ยเอาแล้วไอสัตว์เอาแล้วไอ้เหี้ย บีอ่ะ โอ้โหไอสัตว์ เอาเอาเอากันใหญ่เหี้ยเอากันใหญ่เลยเอากันใหญ่เลยไอ้เหี้ย สัตว์กูนึกว่าเกมใสๆเย็ดแม่ Be a crash be a game ใช่ป่าวะ a game ป่าวะกูอ่านหนังสือไม่ออกเลยเอาเอาแล้ว เป็นจอของจอของจออีกทีนึง ดับ อะไรวะ โดยอะไรสักอย่างกูอ่านไม่ทัน Many thanks to my play นี่คือคนสร้างเหรอ อ๋อทำมาเป็นโมเดลเลยนี่ เออว่ะ เฮ้ย โห and less but not less thank you for playing อ่ะ เจ๊เอ้ยแต่กู <laughs> เอ้ยไอเด็กแม่งแปลกสุดละ ไอ้ยังมีผมอยู่คนเดียวนะ อ้าว We become what we behold ใช่ป่ะวะ อันนี้น่าจะเป็นชื่อเกมมั้งเพราะตอนผมโหลดมานี่มันก็เป็นชื่อเกมนะ อันนี้อะไร อ๋อ เล่นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เกมเกมมีแค่นี้ใช่ไหมอ่า ถ้าใครอยากโหลดตัวเกมนี้ก็โหลดได้ที่ Steam นะครับผมนะ มึงเงียบๆกันหน่อยดิเฮ้ย เออ ก็พิมพ์ตามชื่อเกมที่ผมแปะไว้นะครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ มีแค่นี้แหละนะ มึงก็หยุดอาร์คก็ได้แล้วไอเด็กเหี้ย